สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขล่างอีกหนึ่งเซียนเด้อครับผมครับเลขล่างของเพิ่นงบหันกับ เข้าตัวเน้นพอพร้อมเด้อครับผมครับพ่อเซียนพรมครับพี่น้องเนาะ ครับอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องนี่ ถึงว่าจะเป็นตกกลับครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ เพิ่นให้มาหลายคู่ครับผมแต่ว่าที่เพิ่นเน้นให้ครับพี่น้องเนาะ15กับ17ครับผมครับ หลักหน่วยเพิ่นเข้าที่1เด้อครับผมแล้วก็ หลัก10เพิ่นไปหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะแล้วก็หลักหน่วยหานี่ไปหลัก10ครับ พอประกบให้1หานี่ครับพี่น้องเนาะข้อมูล เลขติดล่างเข้าที่1เด้อครับผมนี่ครับ ครับพี่น้องเนาะ ตามกันต่อครับผมสายเลขล่าง ครับพ่อเซียนพรมหรือว่าพ่อโชคชัยครับผม นี่นะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนพรมเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องว่าเลขติดล่างพอ งวดนี้มีตัวใดแน่ครับผมถือว่าเดินดีเด้อครับพี่น้องแล้วก็10หน่วยล่างของพอเป็นตัวใดครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ พ่อครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนพรมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาพ่อเลขล่างโอ้ ให้15กับ17ตัวเน้นเลยพ่อเนาะ
ครับ
ไปออกตัวกลับแต่ว่าก็ถือว่า2เม็ดเน้นๆเลยครับผม
<laughs> ครับ
สุดยอดเลยครับพ่อ
<laughs>
ครับ นี่ครับเลขติดล่างก็มา1
หลักสิบมันพลาดครับ
หลักสิบผ่านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับผม เต็ม
เอาหมดเลยเนาะ
ครับพ่อเอาเลขล่างก่อนเลยครับผม พี่น้อง FC จะหาลอตเตอรี่ไว้
ครับเลข ติดล่าง
ครับ
039
เลขติดล่าง039
ครับ หลักสิบล่าง
10ล่าง
0139
0139
หน่วยล่าง
หน่วยล่าง
2369
2369
จับคู่
คู่เด่นครับผม
ชุดเด่นมันมี12
12
13
13
16
16
39
39
92
92
93
93
96
96
99
99
ครับ
ครับผม
ชุดรองก็มีอยู่06
06
19
19
32
32
33
33
36
36
ครับมีแค่นี้แหละครับ
ครับผม
ครับ
มีชอบเป็นพิเศษบ่พ่อ
ติดเก้าแล้วครับชอบ
ติดเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ติดเก่าก็สิมี39 93 92 96 99
ครับ
ล่างเน้นติด9ด้วยครับผม
ครับ
5คู่ นี่ครับผมพอเซียนพรมว่างหันให้15กับ17ครับผมตรง งวดนี้หลายเนี่ย ครับ
ครับ
ได้ว่าล่ะพ่อ
ไม่ได้ครับ
พ่อบ่กลับบ่
บ่ผมเล่น10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยนะ
โอ้ได้กลับเลยครับผม
ครับ
เพราะว่าเป็นเซียนปักหลักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เสียมันในสูตรครับผม
ครับ
เอา039ต้องมีให้เห็นล่ะครับผมเลขติดล่างนี่ครับพี่น้อง
ครับครับ
เลขติดล่าง ครับเผลอๆมาน้ำกันครับผม3993
สี่เซียนเมื่อไรจะลงแล้วครับ
สี่เซียน อันอาจารย์ชายแดนบอกครับ
ว้าวของงวดที่แล้วไม่มีอาจารย์ชายแดนนะ
อ๋อ สี่เซียนเลขล่างบอกว่า
ครับครับครับ
สี่เซียนเลขล่าง ครับพ่อก็ นี่แหละพ่อหาข้อมูลนั่นแต่ละเซียนก่อนพ่อท่านนี่ครบ
อ๋อครับ
ครับ ครับผมก็คือหาข้อมูล แต่ละเซียนนะครับพ่อ
แม่น
ครับ
ผมเล่น1กับ2ต้องมาตัวหนึ่ง
ก็มาหนึ่ง
51
ครับ งวดนี้เน้น9ที่พ่อ
ครับเล่น9ครับ
งวดนี้เน้น9เด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับ
ครับ
เลขบนอีกที่หนึ่งนะพ่อเนาะค่อยมาตามกันอีกทีหนึ่งครับผม
ครับครับครับ
ครับก้าวมาเชียร์ก็ขอบพระคุณพ่อเซียนพรมเด้อพ่ออยู่ดีไม่แห้งครับผมครับงวดนี้ขอให้ได้เต็มเต็มสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พ่อก็เป็นเซียนปักหลักครับพี่น้องเนาะ 15 คือ 15 เพิ่นบ่ซื้อ 51 ครับผม เสียดายครับ เพิ่นก็เน้นแค่สองคู่เด้อครับผม ว่าหั่น 15 กับ 17 ครับ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะ งวดนี้พ่อเซียนพรหมหรือว่าพ่อโชคชัยครับผม เลขติดล่าง 039 ครับพี่น้องเนาะ 039 ครับ ต้องมีให้เห็นครับผม แล้วก็ 10 ล่าง 0139 10 ล่าง 0139 หน่วยล่าง 2369 ครับผม ครับ จั่งใดก็กลับแน่ก็ดีเด้อครับพี่น้อง กลับนำก็ดีครับ บัดนี้ก็มาที่เลขชุดเน้นสองตัวครับผม 12 13 16 ครับผม 39 92 93 96 และ 99 ครับ นี่คือชุดเน้นแปดคู่ เน้นไปที่ติดเก้าเด้อครับผม เน้นสี่ เน้นห้าคู่มี 39 92 93 96 และ 99 ครับผม ชุดรองสองตัวล่างครับพี่น้องเนาะ สองชุดรองก็จะมี 06 06 แล้วก็ 19 32 33 แล้วก็ 36 ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนพรหมเลขล่างครับผม สายล่างอย่าเผลอเด้อครับพี่น้อง สายล่างอย่าเผลอครับผม ครับ เอาท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีครับผม ครับ ถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ